เอาอยู่ก่อนอยู่ฟังอีพ่อเว้ากัน
จ้ะ
เออ
ไอพ่อเขาเบากันไอพ่อเขาเบากัน
ครับ
พ่อมาพ่อมา
ผู้ทำโครงการ
ครับสวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ
น่ารัก
FC บ้านสิงห์ก็เหมือนกับ FC Top Line
ครับ
ค่ะ ในห้างทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดม ศิลปินบ้านสิงห์น้องนุกกับน้องปายมือนี้กับสิขึ้นมามอบความสุขให้กับพี่กับน้อง และสิ่งที่แม่นกน้อย อยากอันนี้ขอท่านค่ะ ขอคุณพ่อทวีชัยว่า นายขาออกไปหนาหานหนาเวทีแน่หาหน้าที่ก็เอา เพื่ออยากผูกความในใจว่าคอนเสิร์ตนี้คอนเสิร์ตยักษ์ขนาดนี้ บัตรราคา 299 บาท จัดขึ้นเพื่อ 299 นี้จัดขึ้นเพื่อ
เพื่อมอบความสุขให้กับ FC แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับ
ครับ
เพราะ พูดจริงๆแล้วนะครับ บัตรถ้า เวทีขนาดนี้นะฮะ การแสดงขนาดนี้นะครับ จริงๆ บัตรต้องขายเป็นพันนะครับ เฉพาะค่า เวทีเครื่องเสียงเนี่ยนะครับ เป็นล้านแล้วนะครับ แต่อันนี้จุดประสงค์ เพื่อที่ว่า ปีที่แล้ว Top Line Music เราครบรอบ 33 ปี ปีนี้เป็นปีที่ 34 ทาง Top Line พวกเราก็เลยมาคิดกันว่า ในเมื่อครบ 34 ปีแล้ว พวกเราชาว Top Line ควรจะมีอะไรให้กับ เพื่อนๆ FC แฟนเพลงของพวกเรามั่งนะครับ ดังนั้นจึงได้คิดโครงการนี้ขึ้นมานะครับ โครงการนี้ที่ว่ายักษ์FESTIVAL โดยการที่จะสร้างแล้วก็ส่งเสริมนะครับ ศิลปินพื้นบ้านของเรานะครับ ชาวอีสานเราเนี่ย ให้ยกระดับการแสดงของเราให้มีมาตรฐานเหมือนกับต่างประเทศนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนมองว่า เพลงหมอลำเพลงอิลูกทุ่ง เพลงลำซิ่ง ก็คือนักร้องพื้นๆชาวบ้านบ้านนอกเท่านั้นเอง แต่ไม่ใช่นะครับ จริงๆแล้ว ศิลปินพื้นบ้านอีสานเรานั้น ชาวต่างประเทศจะชอบมากนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องชาวยุโรปเนี่ย ผมท็อปไลน์เราจะไปทัวร์ทุกปีนะฮะ ทางยุโรปทุกปี ปีนี้ก็ประมาณเดือนพฤษภานะครับเราก็ไปทัวร์ประมาณ 2 เดือนนะครับ ก็เป็นแฟนๆจากพี่น้องอีสานทางยุโรปทางนั้นนะครับ แล้วก็ จุดประสงค์ของเราจริง ๆ ก็คืออยากจะยกระดับ ให้กับพี่น้องวงการของเรา ศิลปินอีสานของเรา ให้ทั่วโลกรู้ว่า ศิลปินอีสานนั้นไม่ใช่เป็น นักร้องพื้นๆทั่วๆไปนะครับแต่เรามีศักยภาพเพียงพอที่จะสร้างความยิ่งใหญ่ของวงการนี้ให้เปรียบเทียบเท่ากับต่างประเทศได้ จึงได้เกิดโครงการนี้ขึ้นมานะครับ จริงๆถามว่าโครงการนี้ หวังจะกำไรไหม คงจะลำบากนะครับเพราะว่าต้นทุนสูงมากนะครับคิดว่า คนอื่นก็ไม่มีใครคิดที่อยากจะทำนะครับแต่อันนี้เพื่อเป็นการคืนกำไรและตอบแทนแฟนเพลงทุกๆคนนะฮะไม่ว่าบ้านสิงห์เสียงอีสานหรือ ของใครก็แล้วแต่ที่เป็นพี่น้องแฟนเพลงชาวอีสาน เราก็อยากจะมอบสิ่งที่ดีๆสิ่งใหม่ๆให้กับพี่น้องเราได้ชมกันนะครับคิดว่า FC ที่มาชมที่หน้าเวทีหรือที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับ คิดว่าชมแล้วทุกคน จะต้องมีความสุขอย่างแน่นอนนะครับก็ขอขอบคุณครับ
ความในใจความรู้สึกของคุณพ่อทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดมค่ะ แห่งค่ายท็อปไลน์ไดมอนด์และร่วมสร้างข้อมูลซืนเพื่อต่อยอดยกระดับหมอลำอีสานหรือลูกทุ่งอีสานบ้านเฮาให้ไปฮอดเทียบเท่ากับชาวโลกนั่นเองค่ะซึ่งพี่น้องแฟนเพลงนั่งอยู่นี่ เป็นคนไทยเนาะคนไทยแล้วคนอีสานบ่บัดนี้มีบ่คนอีสาน ค่ะเฮาแห่งต้องควรยกยอและเชิดชูศิลปินศิลปะ ความในใจของในห้างท็อปไลน์มือนี้เพื่อให้พี่ให้น้องเฮาได้มวลซืนและขึ้นกับไล่ให้กับพี่ๆน้องๆพร้อมหรือยังที่สิไปต่อค่ะพี่น้อง อ่ะ เฮาพร้อมที่สิไปต่อแล้วค่ะทุกคนมีโทรศัพท์อยู่ในมือพร้อมที่จะกดไลค์กดแชร์ ให้กับเพจ ให้กับช่องของท็อปไลน์ไดมอนด์แม่นกน้อยอุไรพรหมอลำเสียงอีสานและศิลปินบ้านสิงห์นั่นเองเอิ้นเอากันมากค่ะพี่น้องเอิ้นเอากันมาบอเมนโทบ่ได้โทษอยากก้มใส่โทรศัพท์กดไลค์กดแชร์นั่นก็ไปได้แล้วกระแสนั่นน่ะ
ครับ
เอา มวนต่อค่ะเอิ้นกันมามวนต่อแล้วผู้ใดสิอยู่สอดแจ้งแน่
ผู้ยกสูงก็มูน่ะเมื่อก่อน
พูดโยกกันแล้ว
เห็นมาหลายงานแล้ว
ค่ะ ขอบคุณพี่น้องจากใจเนาะในห้างขาขอบพระคุณ เพื่อนๆเนาะเพื่อนเฟซเพื่อนเฟซเพื่อนเพจนะคะแม่นกน้อยกกับลงกลางใจของพ่อของแม่ของพี่ของน้องสุภูสุคนค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับขอบคุณ FC ทุกๆคนนะครับขอบคุณมากครับ
ครับพี่น้องครับก่อนเสียพ่อ นุกไปนะครับ